สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนุกพ่อบ้านเกมเมอร์วันนี้คุณจะมาอยู่กับซีรีส์เปิดโหม่งโกงสุดๆนะฮะ ก็ซีรีส์นี้เนี่ย ไม่ได้เปิดโหม่งมานานมากครับท่านผู้ชม <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเปิดโหม่งให้ดูแน่นอนครับ ผมจะใช้แผนแบบเปิดโหม่งจ๋าแล้วแหละรอบเนี้ย ไปเน้นทะลุช่องมาหลายคลิปละ รอบนี้ต้องเปิดโหม่งฮะนี่ใช้แผนนี้ครับ โอเคมีปีโล ยืนตรงนี้เหรอ อ่ะยืนไปเถอะ ฟานเดอร์ฟาร์ด รุยคอสตา ผมเอาสลับกับรุยคอสตาดีกว่าแล้วก็ปิโลไปยืนเป็น อย่างนี้ได้ไหม stat ร่วงอ่ะ ร้อยสิบแต่ฟานเดอร์ฟาร์ดก็เพิ่มอ่ะ เอาประมาณนี้แหละมา แล้วก็ลูก้าโทนี่ครับ คามาโชเฟอร์นันดาอ่ะเอาอย่างนี้แหละ ดานิโลมีใครแทนไหม แต่ผมว่าดานิโลเล่นดีแล้ว โอเคครับมา วิเซลไปยืนเป็นแบ็คขวาเฉยเลยเว้ย มาครับจังหวะนี้ ปิโลมีเครานี่โหดจริงๆครับ หน้าตาโหดมาก โอเคมาเจอกับทีมอินเดียนะฮะ เอ หกสิบเอ็ด ครับตอนนี้ผม เอ ห้าสิบเก้า นะครับ ก็ หลายคนบอกว่าทำไมพ่อบ้านถึงอยู่แค่ A เงินเอง ทั้งๆที่ไปเล่นกับ เล่นกับคนอื่นที่เขา อะไรนะเล่นกับแรงทองก็ชนะแรงทองมาเยอะอยู่นะตามที่เห็นใน stream ในอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนกันครับ อันนั้น แรงทองที่เขาเล่นกับผมเขาอาจจะไม่เอาจริงก็ได้อะ <laughs> มันเป็นมันขึ้นกับจังหวะด้วยครับ มามาต่อครับทางนี้อ่ะริคอสตาโอ้โหไม่อยู่ครับ บ๊อบบี้มัว แต่ชุดสวยมากเลย ชุดอินเดียแบบงามมาก สวยจริงๆนะผมว่า ฟานเดอร์ฟาสอ้าว โอ้โหมาเซโล ชุดสวยจริงๆอ่ะ แต่ว่าสนามผมสวยมากนะผมจะบอกว่าสนามผมสวยมาก <laughs> ชอบครับยังไงผมก็ชอบสนามลายนี้จริงๆ อ่ะ เขาจะเคาะบอลแบบ เรื่อยๆจริงๆไงแล้วผมก็จะแพ้คนแพ้ทางคนที่เล่นประมาณเนี้ยจริงๆนะ ผมจะสติแตกก่อนอ่ะเพราะว่า ถ้ามาเจอเกมเคาะบอลอย่างเงี้ย มาผมว่ามันเล่นลำบาก ไปวิเซลโยนไปให้รุยคอสตาครับจังหวะนี้แล้วก็เปิดเข้าไปว่าไงโทนี่เรียบร้อยไหม ได้ยิงครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบ หลุดกรอบออกมาคามาโชมงยังไงให้มันถอยไปข้างหลังวะน่ะ คามาโชครับ โรนัลโดจ่ายไปที่ร็อบเบน อย่าหลุดอย่าหลุดซิโบติชอ่ะโอเควิ่งตัดบอลได้แล้วก็จ่ายไปที่วิเซลครับเกือบเสียเหมือนกันแหละจังหวะนี้ปิโล แทงไปรุยคอสตาครับ กระชากไปหนึ่งทีดิกระชากครับจังหวะนี้แล้วก็โยนยาวๆไปที่ลูกาโทนี่ว่าไง ไม่ได้โมงครับฟานเดอร์ฟาส ไปเอาบอลมาก่อน ร็อบเบนนะ คามาโชครับวิ่งลายดีๆก่อน วิ่งดีๆวิ่งดีๆ โอเคครับเขาเสียบอลมาให้ที่รุยคอสตาผม ฝากไปที่ปิโลครับแล้วก็แทงไปที่รุยคอสตาครับอ่าจังหวะนี้ ได้แล้วฮะ โอ้โหแล้วก็มันกระชากไม่ได้จังหวะ มันกระชากผิดเท้าอ่ะอ่ะ ปิโลจ่ายไปที่ฟานเดอร์ฟาสอ่ะล็อกอีกทีหนึ่งปิโล ตรงนี้แหละปั่นด้วยเท้าซ้ายครับว่าไงโอ้โหปัดไปได้ครับ เข้ากรอบหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ไม่น่าจะเข้ากรอบนะคิดว่า มีเท้าซ้ายคือฟานเดอร์ฟาสครับมา แล้วก็ฟานเดอร์ฟาสเปิดเข้าไปแรงๆหน่อยแล้วกันซิลโบติชครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โหเสา ดวงไม่ดีฮะวันนี้อ้าวลาลาสโขกมาต่อที่อังเดรปิโลครับปิโลจ่ายไปที่วิเซลฮะ อ่ะจ่ายไปที่คามาโชครับแน่นซะเหลือเกินมาที่ปิโลใหม่อีกทีหนึ่ง วิเซลไป วิเซลไปเปิดดีกว่ารอบนี้ วิเซล จ่ายต่อไปที่รุยคอสตาแล้วก็โยนเข้าไปครับลูกาโทนี่เรียบร้อยครับผมเปิดโหม่งโกงสุดๆฮะ เต้นท่านี้ก่อนท่านี้ท่านี้เออ เอาจนได้ครับเปิดโหม่งโกงสุดๆฮะ <laughs> จริงๆไม่ได้เปิดโหม่งมาหลายคลิปแล้วจริงๆท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะแบบ คำด่ามันลดไปจริงๆผมรู้สึกว่าคำด่ามันลดไปผมก็เลยเอ๊ะทำไม คลิปถึงไม่ค่อยมีคนด่าแล้ววะอะไรประมาณนี้อ๋อมันไม่ได้เปิดโหม่งนี่เอง <laughs> เออนะพูดอย่างนี้ก็จะดราม่ามาอีกแล้ว โอเคครับจบสี่สิบห้านาทีพ่อบ้านออกนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม ทีมสำรองผมสงสัยผมจะใช้ทีมชาติอินเดียนี่แหละเสื้อสวยมากอะเสื้อสีส้มเนี่ย ฟานเดอร์ฟาสครับจ่ายไปที่ดานิโลฮะต่อมาที่คามาโชครับฝากไปที่โรดิเกส โรดิเกสไปที่คามาโชอีกทีนึง คามาโชไปที่ปิโลครับ โอ้โอ้ มาที่วิเซลฮะเออไม่โอ้แล้ว ล็อกมาหนึ่งทีครับปิโลปิโลไม่อยู่ฟานเดอร์ฟาสก็ได้มา fake shot มาอย่างนี้แล้วก็ปั่นโค้งครับโอ้โหหลุดกรอบ ความจริงฟานเดอร์ฟาสมันไม่ใช่ตัวที่มี finesse shot นะ แต่ผมก็เอามาใช้มันเอามันมาใช้ผิดวิธีไปหน่อยแหละ ล็อกมาทางนี้ครับอ่ะไปไม่ได้ก็ฝาครับ อย่าไปฝืน หมุน หมุนมาอย่างนี้แล้วก็จ่ายไปที่โรดิเกส มายังไงต่อไปไงต่อดีไปไม่ได้ท่านผู้ชม อ่ะบ๊อบบี้มัวครับเคลียร์บอลออกไป โรดิเกสว่ายังไงดี ไม่มีเพื่อนมารับบอลเลยเอา แน่นเกิน แน่นเกิน อ่ะทุ่มไปฟานเดอร์ฟาสจ่ายไป คามาโชครับ ล็อกมาทางซ้ายครับแล้วก็ไปครับจังหวะนี้ยิงไกล ไม่ได้ครับโรยคอสตาวิ่งมาไม่ทันครับจังหวะนี้คามาโช คามาโชก็สกัดบอลไม่ได้ครับดานิโลเอาวิ่งขวางมาก่อนแล้วก็ยังไงต่อ ลอดรูฟเขาเปิดมาให้ซิลโบติชครับโอ้โหพลาดวิเซล ต่อไปที่โรดิเกสครับ อ่ะฟานเดอร์ฟาสต่อไปที่อังเดปิโลครับฝากมาที่ลูก้าโทนี่ครับ แทงยาวๆไปที่วิเซลฮะล็อกคืนมาก่อนแล้วก็ไปที่คามาโชครับคามาโชจ่ายไปที่ปิโลฮะ ปิโลไปที่ฟานเดอร์ฟาสต่อครับโอ้โหบ๊อบบี้มัวยืนอยู่ทุกที่จริงๆแฮะเขาเป็น ซี ดี เอ็ม ใช่ไหม คามาโชวิ่งไหลลงมาก่อนใจเย็นๆลาลาสอ่ะเคลียร์ออกมาดานิโล ต่อไปที่คามาโชครับอ่ะจ่ายบอลไปที่วิเซลฮะ มาที่รุยคอสตาครับฝากไปที่ฟานเดอร์ฟาส ฝั่งซ้ายไม่มีมีแต่ฝั่งขวาเพราะผมตั้งอยู่แต่ฝั่งขวา <laughs> อ่ะวิเซลไปแล้วครับจังหวะนี้ ตัวมงอยู่ไหน วิเซล อ่ะจ่ายมาที่อังเดปิโลครับ ฟานเดอร์ฟาสอีกครั้งหนึ่งล็อกมาทางขวาครับแล้วก็ยิงเสาไกลครับจังหวะนี้โอ้โหปัดได้อีกเหรอ อืมโหดจริงๆฮะโกตัวนี้ ฟานเดอร์ฟาสอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันมา หักมาแก๊กหนึ่งแล้วก็โยนเข้าไปแรงๆหน่อย ลูก้าโทนี่เรียบร้อยไหมโอ้โหโหม่งกดลงพื้นขนาดนั้น โรดิเกสเอาให้ทันอ่ะโยนทิ้งไปก่อนก็ยังดี ผมกะว่าจะเสียบนะเพราะว่าไม่คิดว่าโรดิเกสจะวิ่งไปถึงก่อนอ่ะ อังเดปิโลครับวิ่งตาม ดานิโลฟานเดอร์ฟาสจังหวะนี้อ่ะคามาโช เอาหาเรื่องแล้วผม ดานิโลครับวิ่งเบียดมาก่อน อือแล้วก็ บอลติดเท้าโรนัลโดไปนะครับ พลาดเลย ไปยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ตกปุ๊บแล้วโอ้โหตามตัวไปเลยอะ โอ้โหหลอนนี่เองโกผม เฮ้อไปเฉยๆเลยเยเลมัน มา รุยคอสตาครับ ไปที่ฟานเดอร์ฟาร์ฮะ ฟานเดอร์ฟาร์ฝากไปที่แองเดรปิโลครับ ปิโล ว่าไงเอาไงดีอะ คามาโชต่อไปที่รุยคอสตาครับ ไปครับฟานเดอร์ฟาร์ไม่ล้ำครับจังหวะนี้แล้วก็โยนตัดเข้าไปลูกาโทนี่เรียบร้อยไหมโอ้โหนอยเออร์ มันไกลไปอ่ะโทนี่โมงไม่แดะโมงไม่แรงอ่ะลูกเนี้ย มาแล้วจังหวะนี้โรนัลโด อ่ะโรดริเกซ เดรอสซี่เหรอ วิเซล อังเดรปิโลกับตอตติ งานเข้าคามาโชยืนดีๆหน่อย ร็อบเบนหักมาทางนี้ครับแล้วก็ดานิโลแย่บอลออกไปแต่ว่าไม่เคลียร์นะ โดนไหมเนี่ย เกือบไปครับโอเคมาว่ากันที่ extra time นะฮะ จังหวะนี้ต้องวิ่งไปเปิดครับ อ่ะฝากไปที่ฟันเดอร์ฟาสครับฝากไปที่ปิโลครับแต่ว่า ไอ้รุยคอสตามันวิ่งไปนู่นนะ เอาจ่าย จ่ายก็พลาดอีก อ่ะมาปิโล ปิโลว่าไง โอเคจังหวะนี้สวยงามมากแล้วก็เปิดไปลูกาโทนี่ไม่ได้มงไหมโอ้โห นอยเออร์แบบไวมาก ผมมีใครเปิดโหดๆบ้างไหม ปิโลเปิดหนึ่งร้อยสิบสามเอารุยคอสตาครับ รุยคอสตาครับ เบาไหมแล้วก็ซิลโบติช ได้มุมอีกเหรอนักเตะผมไม่ถอยไปเนี่ยใช่แล้วรุยคอสตาอีกทีนึง อ่ะโยนไปแรงๆหน่อยลูกนี้ โทนี่ว่าไงเรียบร้อยไหมโหมงกดลงพื้นอีกแล้วเป็นครั้งที่สองละ ลาลาสครับโขกมาอ่ะคามาโชมาที่ปิโลครับจ่ายผมกะจะจ่ายให้ซิลโบติชเมื่อกี้นี่แหละแต่ว่ามัน ดันไปกดแรงมันก็เลยไปนู่นฮะ ซิลโบติชครับวิ่งแย่งบอลที่เดรอสซี่ คามาโช แล้วใครไปแทนตำแหน่งให้ซิลโบติชตอนนี้เนี่ย เราเบนล็อกมาทางนี้แน่นอนอ่ะปิโล คามาโชครับ มาต่อที่ปิโลครับไปฮะรุยคอสตาจังหวะนี้ ไปเลย อ่ะโอเค ผมควรจะเปลี่ยนตัวดีไหมอ่ะทุ่มทุ่มเร็วไปเลย ฟานเดอร์ฟาสโดนแย่งนิดหน่อย บ๊อบบี้มัว โอเคครับก็จบ Extra Time ครึ่งแรกไปครับ มาว่ากันที่ครึ่งหลังของ Extra Time นะฮะโรเบน จ่ายมาที่โรนัลโดครับ มาโรเบนอีกทีหนึ่ง ลอร์ดรูฟ มาที่โรเบนครับ เอาโอ้โหยิงอย่างนี้เลยเสียวนะเนี่ย <laughs> อ่ะว่างไกลๆไปที่โอ้โหนั่นไกลแล้วใช่ไหม เยเลมัน นานๆจะมีโอกาสได้ลงครับแต่ว่าไปเสียลูกแบบหลอนๆง่ายๆเลย คามาโชครับ ไปครับจังหวะนี้รุยคอสตา มาอย่างดีเลยแล้วก็โยนเข้ามาครับลูกาโทนี่เรียบร้อยครับผมโอ้ยโคตรเสียดายเลยยิงที่คามาโชได้โมงไหม โคตรพลาดอะบอกเลย มาฟานเดอร์ฟาสจ่ายต่อไปที่รุยคอสตาครับวิ่งมาทันไหมแล้วก็โยนเข้ามาครับลูกาโทนี่เรียบร้อยครับผมเปิดโหม่งโกงสุดๆครับเอาจนได้ฮะลูกนี้ โอ้โห ลูก้าโทนี่แบบหลายช็อตมากนะ <laughs> ยังอุตส่าห์แบบ อ่ะโอเคก็จบไปครับพ่อบ้านเกมเมอร์ชนะไปฮะสองประตูต่อหนึ่งครับชนะแบบหวุดหวิดเฉียดฉิวมากครับ <laughs> คลิปนี้เนี่ยมันมากผมบอกเลยว่าคุ้มแล้วแหละจากการที่ห่างหายจากการเปิดโหม่งไปนานอ่ะ คลิปนี้คุ้มจริงๆครับเปิด โอ้โหมันมัน โอเค ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเกมเมอร์ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมไปแล้วฮะ สวัสดีครับ